กลับมาแล้ว
กลับบ้านกันได้แล้ว
แม่ทำไมคนนี้เหม็นจัง
เปาอย่าพูดอย่างนั้นดิ เดี๋ยวเราต้องกลับไปคุยกันที่บ้านนะ หนูอย่าไปพูดอย่างนั้นกับคนอื่นนะลูก เขาน่าสงสารแค่ไหนรู้ไหม เขาไม่มีงาน เขาไม่มีเงิน เขาเลยต้องมาทำแบบนี้ แต่เขาไม่ได้ทำความผิดนะ เขาเป็นคนดี เขาไม่ได้ไปขโมยใคร ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เราอะอย่าไปดูถูกคนอื่น
พี่ครับผมเอาแซนด์วิชมาให้
โอเคค่ะวันนี้นะคะ อาจารย์จะทำให้ทุกคนนับเลขนะคะ แบ่งกลุ่มกันนะคะ โอเคค่ะ เริ่มได้ สาม
เพื่อนนี่เรียนที่ไหนแล้วอะ
ไปเยอะแล้วอ่ะทำไมถึงมาสายอะ
ไปรถมันติดอ่ะ
หรอ
อืม จริงๆตื่นสาย
อืม
โอเคค่ะวันนี้นะคะ เราจะสอบกันนะ ให้ทุกคนตั้งใจสอบนะ ค่อยๆทำค่อยๆคิดไม่ต้องรีบ โอเคไหม โอเคค่ะ
เชี่ยสายแล้ว อาจารย์ครับขอข้อสอบได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้วนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
ผมสายแค่20 นาทีเองอาจารย์
เพื่อนสอบเยอะแล้วนะจริงๆอาจารย์เลยให้แค่ไม่เกิน10 นาทีนะรู้ไหมนะว่ามาสายกี่รอบแล้ว
ก็น่าจะหลายรอบนะครับอาจารย์
แล้วรู้ไหมว่ามันเป็นผลเสียยังไง
ไม่รู้ครับ
รู้ไหมว่าการที่มาสายเนี่ยแล้วเข้ากลางคาบอย่างเงี้ยมันรบกวนสมาธิเพื่อนแล้วอย่างเงี้ยเพื่อนสอบอยู่อย่างเงี้ยแล้วมาเข้ากลางคาบอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะไม่มีสมาธิสอบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจารย์ให้สอบซ่อมนะแต่ว่าคะแนนอาจจะไม่เท่าเพื่อนโอเคไหม
โอเคครับอาจารย์
แล้วก็ปรับปรุงตัวเองด้วยนะ ค่ะ
ทำไมวันนี้นภัสมาเรียนเร็วจัง
เรา ปรับปรุงตัวแล้วว่าเราอยากเป็นเด็กเรียนบ้าง
โอ้โหเก่งจริงๆ
เอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะอาจารย์จะให้ส่งงานที่ครั้งที่แล้วอาจารย์สั่งไปนะ อ้าววันนี้นะคะมาเรียนเร็วนี่
ใช่ครับ
เป็นไงรู้สึกดีขึ้นไหม
มี ดีขึ้นครับมีการบ้านมาส่งอาจารย์แล้ว
เนี่ยแหละเป็นผลดีที่นักศึกษามาเรียนเร็วนะ
ครับ
โอเคปรับปรุงแล้วก็จำไว้นะคะ
ค่ะจากสถานการณ์เมื่อกี้เบื้องต้นนะคะสองสถานการณ์ที่พวกเรายกมา ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการศึกษาแบบพลเมืองทั้งในระบบและนอกระบบค่ะ การเป็นพลเมืองที่ดีไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการเรียนการสอนภายในโรงเรียนอย่างเดียวนะคะ อาจจะเริ่มจากครอบครัว จากการสอนพ่อแม่สอนลูก แค่ทุกคนรู้จักอดออมไม่เบียดเบียนคนอื่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการศึกษาแบบพลเมืองแล้วค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ